สี่สาวรับจ้างนวดสปาเนี่ยเข้าไปร้องกระทรวงยุติธรรมให้ช่วยเหลือทางคดีหลังจากที่เธอบอกว่าเธอตกเป็นแพะในคดีชิงทรัพย์ที่จังหวัดตรัง เธอบอกว่าเธอไม่เคยเดินทางจากพื้นที่ภูเก็ตไปจังหวัดตรังเลย แต่ว่าเหตุชิงทรัพย์มอมยาชิงทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
ห้าสี่ นะครับที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดตรัง เธอก็เลยถูกตัดสินจำคุก สิบ ปี ท้ายที่สุดพอเธอออกมาได้เธอบอกว่าขอร้องขอความเป็นธรรมจากกระทรวงยุติธรรมหน่อยนะครับนางสาวปวิตรากองกำพลสาวรับจ้างนวดสปาในจังหวัดภูเก็ตเดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอความเป็นธรรมนะครับหลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีมอมยาชิงทรัพย์มูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาท โดยนางสาวปวิตราเล่าว่าเธอถูกตำรวจภูธรกะรนจังหวัดภูเก็ตจับกุมเมื่อปีที่แล้วและถูกดำเนินคดีจนศาลจังหวัดตรังมีคำพิพากษาตัดสินให้จำคุก สิบ ปีและคดีอยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับเธอเป็นอย่างมากเพราะต้องเดินทางไปรายงานตัวทุก สิบสอง วันจึงทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับทั้งต้องส่งเสียเงินเนี่ยเพื่อเลี้ยงลูกเพียงลำพังแล้วก็ส่งเงินให้แม่ใช้ซึ่งนางสาวปวิตรายืนยันว่าไม่เคยเจอผู้เสียหายและไม่เคยเดินทางไปจังหวัดตรังประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้เสียหายเองนะครับที่ระบุว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้หญิงจัดฟันข้อมือไม่มีรอยสักซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่ตรงกับตัวของเธอเลยนะครับด้านพันตำรวจเอกดุษฎีระบุจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของตำรวจที่ได้มานั้นพบว่าผู้ก่อเหตุตัวจริงกับนางสาวปวิตราเนี่ยรูปร่างก็ไม่เหมือนกันอีกทั้งในการพิมพ์ปากไปตรวจสอบก็พบว่าไม่มีการจัดฟันแต่อย่างใดนะครับพร้อมกันนี้พันตำรวจเอกดุษฎียังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการชี้ตัวเนื่องจากผู้เสียหายชี้ตัวผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ดังนั้นกระบวนการหลังจากนี้ต้องตรวจสอบว่ามีการออกหมายจับผิดตัวหรือไม่และจะมีการร่วมประชุมกันนะครับกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าในพื้นที่เนี่ยนะเพื่อหาข้อเท็จจริงร่วมกันต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ